ศึก เค วัน World Grand Prix สองพันยี่สิบสาม K Festa ครั้งที่ หก รายการใหญ่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม กำหนดจะจัดในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ที่สังเวียนโยโยงิเนชั่นยิมเนเซียม ประกาศจัดชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ เค วัน ทั้งหมด เจ็ด เส้น ที่สำคัญครับ รายการนี้มีนักมวยไทยบุกโกยเงินเยน ได้ชิงและป้องกันแชมป์รวมทั้งหมด สี่ เส้น คู่นำในรายการคมเพชรเล็กศิษย์สารวัตรเสือ ไฟที่แล้วขึ้นไปทำฟอร์มปราบทางด้านของมาซาชิคุมุระ ด้วยการเอาชนะคะแนนแบบหมดจด จะชิงแชมป์ เค วัน ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทเวิลด์แชมเปี้ยน จากอากิฮิโร่คาเนโกะเจ้าของแชมป์ชาวญี่ปุ่น คู่รองครับพญาหงส์อโยธยาไฟ สาวไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ เค วัน ได้สำเร็จ จะป้องกันแชมป์ เค วัน ในรุ่นอะตอมเวทเวิลด์แชมเปี้ยนกับมิยุซุงาวระ รีแมตช์อีกไฟครับ หลังจากที่ไฟก่อนหน้านี้สาวไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์จนคว้าแชมป์เส้นนี้มาครองอย่างหวุดหวิด จอมทองชูวัฒนะ นักชกระดับตำนานของเวทีมวยราชดำเนิน จะชิงแชมป์ เค วัน ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทเวิลด์แชมเปี้ยนกับฮิโรมิวาจิมะ เจ้าของแชมป์เจ้าบ้าน โดยจอมทองถูกคาดหมายว่าน่าจะมีโอกาสในการคว้าแชมป์ เค วัน มากที่สุดในบรรดาผู้ท้าชิงชาวไทย และวิวเพชรโกศลเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นไฟแรกก็ชิงแชมป์ เค วัน เลย โดยจะชิงแชมป์ เค วัน ในรุ่นเฟเธอร์เวทเวิลด์แชมเปี้ยนกับไทโตะกันจิ นักชกญี่ปุ่นที่ถือว่าเก่งที่สุดในสายของ เค วัน นอกจากสี่นักชกไทยที่ขึ้นชิงแชมป์ เค วัน แล้ว ยังมีอีกสองนักชกไทยขึ้นชกเป็นคู่ประกอบรายการด้วย ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์เจองานยากครับ เพราะเจอกับอิเซอิอิชิอิหรืออิเซวอวันชัยในพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัม ปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมที่ไฟหลังเพิ่งคว้าแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ในรุ่นเวลเตอร์เวทได้สำเร็จ จะชก เค วัน เป็นไฟแรกเจอกับฮายาโตะซูซูกิ แฟนๆติดตามความเคลื่อนไหวของนักชกไทยทั้งหก รวมถึงการไลฟ์สดในรายการนี้ได้ที่ช่องของเราครับ